สวัสดีค่ะ เสร็จงานแล้วค่ะ เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านค่ะ อลิสบ่ตื่นติมื้อน่ะ
ครับ
เมื่อวานนี่อลิสตื่นมาถ่ายคลิป อลิสบ่ตื่นซะดอก
เป็นเอาใจยากๆ คือไงลูกช่วงนี้
อากาศมันร้อน เบิกแน่ เบิกแน่ ได้ ได้
ไปพี่น้องเดินทางครับ มื้อพ้อกันอยู่โรงเรียนไตรมิตรพิทยาคมนะครับ อยู่ตำบลสระพัง อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ ไปนอนชัยภูมิ <laughs> พรุ่งนี้กลับบ้านก่อนนะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่บ้านแทน บ้านแท่น มื้อแม่แก้วตาคัก บ่มื้อพื้นที่เรา พื้นที่พอดี พื้นที่
สิได้กลับบ้านแล้วเป็นเว้าเลย
บ้านได้กลับเด้ มันไกลบ้านเด้ เป็น 100 โลพู้นแหล้ว
100 โลไม่ไกล
แต่มันเตลิดไปที่ <laughs> สำคัญมัน
ล้างมือแล้ว ล้างมือแล้วกินข้าว รับแล้วบ่ ผู้ค้าหรือพี่รับแล้วบ่
บ่เหลือแล้ว มิดจีรีแล้วพ่อกันใช้ เอาอุ๋งอิ๋งมาส่องรถอีกแล้ว
ไม่มีแล้วจ้ะ
ไม่มีของน้ำบอกนี่เลย
เออ ตั้งแต่มันอัปเดตให้แบบหยุดได้ มันก็แบบเปิดแฟลชทีหลัง
แม่น แม่น ดี
มันคือจาง
แพ้แอนดรอยด์ตรงว่ากลับกล้องแบบกะทันหันมาได้อีกนิดเดียว
หนูว่านี่แหละ เดี๋ยวเขาเปิดตัว iOS ตัวใหม่
บ่ iOS ดอก iPhone 10 หยัง ตอนนี้ 10 หยังอยู่เหรอ
16 บ่
เออ
17
17 18
ถ้าเพิ่นปล่อยมาน่าจะกลับกล้องได้
เนาะ เออ บ่เกี่ยวกับรุ่นใหม่นะ มันเกี่ยวกับ iOS เนาะ บ่ได้เนาะ
แม่นค่ะ ถ้าตัวใหม่มา iOS ใหม่ก็จะตามมาด้วย
แม่น
ซอฟต์แวร์ใหม่ก็จะตาม
แม่น
ไปพ่อนนท์
ไป
ไปนำกัน
เดินทางปลอดภัย <laughs> จองห้องไว้อย่างดีล่ะ อาภพอามอด เอาพี่จี้ดิ <laughs> พี่จี้ป่ะเนี่ย
ไปแล้ว
ไปขึ้นรถแม่บี ไปศรีสะเกษรถ เดี๋ยวเขาไปชัยภูมิเอง ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถ ไปศรีสะเกษรถไป
มีแผนเลย
<laughs> เห็นว่าข้าวนั่นน่ะ
เดี๋ยวโดน
จะโหดหลาย <laughs> พ่อเอก พ่อเอกบ่กล้าไปถ่ายคลิปผู้สาวเลย เบิ่งคลิปเพิ่นมื้อเช้านี่แม่ คลิปสาวท้อง 7 เดือนนี่แม่ พ่อเอกบ่กล้าไปถ่ายคลิปหน้าฮ้านเลยมื้อนี่ เออ ตัดไปยังก่อ ตัดไปยังก่อ ตัดไปให้ปิด
ตัด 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 หยุด
<laughs> จ้า เดินทางปลอดภัยครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ มื้ออื่นไปนอนชัยภูมิ ของแท้ ของแท้ ไปนอนบ้านพ่อของแท้ ไป ปลอดภัยจ้า ครับ
โอ้ย แม่บีบ่ไปนำกัน
มูนซะ
เมื่อกี้เพิ่นมาเคาะหาพ่อการใช้อีกแล้ว เออ
นอนหลับรู้เรื่องบ่
ไปส่องเบิ่งข้างหน้าอีกหน่อยกัน พี่น้องเหลือหลายปานใดดี พาไปเบิ่งครับ ตอนนี้ฉากสองแล้วครับ ป๊าด ตอนแรกคิดว่าสิบ่มีคนเนาะพี่น้อง ปกติเช็คซาวด์เช็คหยังนี่คนหลายเนาะ สุวรรณนี่เที่ยวดึกอีหลีครับ ป้าดผู้สาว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  โอ้อันนี้มามอบท้องเหรอครับ ได้ผู้โชคดีแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวไปจับรางวัล โอ้อุ๋งอิ๋งเพิ่นกลับแล้วครับ เนี่ย ครับ
ต่อสี่
ป้าดพี่น้องครับ อันนี้ฉากสองแล้วครับเนี่ย
เอเล่นลงรอสันโดรถเต้นขันของรำเพนมาเป็นดาจิตเป็นเด็กท้องนาเกิดมาคนเดียวต่อสู้หากินเดินดินกันดอนทำไรทำนาคนมาเมืองจากธรรมชาติน้องคนอีสานจากปลาทุ่งเข้ากรุงหางานจึงมาไทยว่านกลับมาทำนางานไม่เป็นหลัก เจ้านายชักเบื่อลาบ่อยเอาเรื่องเองไม่ต้องมาหอบความสงสารเมื่อปาดน้ำตาชีวิตด้อยค่าหนุ่มเมืองร้อยเกินสาวได้ไหมล่ะพ่อแม่จนเยอะเกิดมาลำบากหากินขาดคืนหอบความยากไร้จำใจเผชิญต่อสู้หาเงินเพื่อเลี้ยงชีวาร้องเพลงประกวดไม่อวดว่าเด่นแต่จริงก็อยากเป็นนักร้องของอังโชคไม่อำนวยดวงไม่นำพาพ่อแม่ท่านว่าหัดลำคงดีนำผมไปฝากคนดีลำเด่นละมุนเสียให้เป็นอาจารย์ผู้คิดยังไม่ดำโดผมวงศิลป์ดีกลับมาอีกทีในแบบลำเพลินนักเขียนคนใหม่ภูมิใจยิ่งเยอะผมเริ่มจนเริ่มน้ำตาตัวเพื่ออาจารย์ประจิตคนคิดชวนชื่นมาแบบเพลินเพลินและมีคำเตือนรุ่งโรจน์เพชรดวงใจใครๆรู้จักผลงานเป็นหลักมีใครในเหมือนแห่งเรือเสียรักสั่งสางเรื่องร้องไห้ใส่เดือนคิดถึงจันเพ็ญผลงานชุดสองร้องพอสมัยถึงแล้วหรือไรเปลี่ยนไปไม่เห็นอาจจะตลอดอ่อนอ่อนว่านี่ผมไม่เคยเป็นคนดังเรื่องตัวมันไม่ได้ช้ำช้ำและช้ำเพียงแต่สิ่งนั้นจิตเกิด
ม่วนไรครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ